ไลน์แมนเปิดให้ย้ายพื้นที่การรับงานอีกแล้ว ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวของวงการ Delivery นะครับมาอัปเดตนิดนึงนะครับนั่นก็คือนะครับตอนนี้นะครับค่าย ไลน์แมน นะครับเปิดให้เพื่อนๆนะครับสามารถย้ายพื้นที่การรับงานได้แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยเปิดไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับตอนช่วงแรกๆนะครับที่เขาเปิดรับสมัครคนใหม่นะครับแต่ตอนนั้นอ่ะปิดไปแล้วไงและในวันนี้นะครับเขาก็เปิดให้ทุกคนนะครับสามารถย้ายมาขับต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดมากรุงเทพได้แล้วนะครับขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไปดูกันได้เลยนะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงกันนะครับเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนนะครับการย้ายพื้นที่การรับงานนะครับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆนะครับต้องกรอกแบบฟอร์มนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเป็นแบบฟอร์มในการย้ายเนาะย้ายในการรับงานนะครับไม่ว่าจะจังหวัดไหนมาจังหวัดไหนเนี่ยเมื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะมีแบบฟอร์มแจ้งขอย้ายพื้นที่การรับงานนะครับซึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับต้องกรอกนะครับ Rider ID นะครับ Rider ID คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่อื่นๆในแอปของเราเนี่ยเข้าไปที่อื่นๆแล้วก็ข้อมูลคนขับนะครับและก็คัดลอกนะครับเลขคนขับนะครับตรงนั้นมานะครับกดคัดลอกได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็เอามาวางในคำตอบแรกครับถัดมานะครับพื้นที่รับงานของท่านที่อยู่ในปัจจุบันนะครับก็เลือกไปนะครับว่าเพื่อนๆนะครับอยู่ในจังหวัดไหนและก็นะครับพื้นที่งานใหม่ที่ท่านต้องการย้ายนะครับเพื่อนๆจะย้ายไปไหนนะครับเช่นอยากย้ายมากรุงเทพนะครับแต่ตัวเองเนี่ยอยู่อยุธยานะครับก็อันบนก็เป็นพื้นที่ปัจจุบันก็เป็นอยุธยานะครับข้างล่างก็เป็นพื้นที่กรุงเทพนะครับก็คือจะย้ายจากอยุธยามากรุงเทพนะครับแล้วก็เขาก็จะมีนะครับท่านส่งเอกสารเพิ่มเติมบนแอป Line Man Rider เรียบร้อยหรือยังนะครับเช่นใบขับขี่รูปรถรูปเล่มนะครับอันนี้นะครับคือสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ขับไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับหรือว่าได้ขับเปิด ID แล้วนะครับมันจะมีให้กรอกข้อมูลส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้นะครับถ้าเกิดเรายังไม่ได้ส่งข้อมูลไปนะครับต้องรีบส่งนะครับไม่อย่างนั้นนะครับย้ายพื้นที่การรับงานไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดเรายังไม่ได้ส่งเอกสารเพิ่มเติมเราก็ติ๊กไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราติ๊กไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถย้ายได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปบอกเงื่อนไขการย้ายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนท้ายคลิปเนาะแล้วก็ชื่อนะครับนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับให้เป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้กับ Line Man นะครับในตอนเราเปิดสมัครแรกๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการลงการขอการย้ายพื้นที่การรับงานเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็กดส่งไปนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับในการขอย้ายพื้นที่การรับงานนะครับมีดังนี้นะครับผมจะต้องเป็นคนขับ ไลน์แมนนะครับไรเดอร์เท่านั้นนะครับกรณีอยู่ในระหว่างตรวจสอบนะครับไม่สามารถขอย้ายงานได้นะครับเช่นเราขึ้นตัวเหลืองอยู่นะครับตอนเราสมัครเนี่ยไอสถานะกำลังตรวจสอบหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อนๆไม่สามารถย้ายงานได้นะครับต้องรอเขาเปิดระบบก่อนนะต่อมานะครับจะต้องเป็นคนที่ส่งเอกสารเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะเวลาเขาเปิดให้ขับนะครับหลังจากเราสมัครเสร็จเนี่ยเขาจะมีให้ส่งแบบฟอร์มเพิ่มเติมให้นะครับไม่รู้ผมหารูปเจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถ้าเกิดหาเจอเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูนะครับเราก็ต้องส่งพวกพรบรถเลขรถอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดอันนี้เรายังไม่ได้ส่งนะครับไม่สามารถขอย้ายพื้นที่การรับงานได้นะครับเพื่อนๆถัดมานะครับจะต้องเป็นคนขับที่ไม่ถูกระงับบัญชีถาวรนะครับก็ปกตินะครับถ้าถาวรแล้วเราจะเข้าได้ยังไงใช่ไหมถัดมานะครับหลังจากย้ายพื้นที่แล้วจะต้องวิ่งงานให้ครบ6เดือนถึงจะขอย้ายได้อีก คือถ้าเกิดเราย้ายครั้งนี้ไปแล้วนะครับ6เดือนต่อไปเราถึงจะย้ายได้อีกนะอันนี้ผมก็โดยส่วนตัวแหละผมเนี่ยอยากมีประสบการณ์ออกไปขับแบบพื้นที่แบบสมมุติเราไปเที่ยวที่เชียงรายเชียงใหม่อะไรอย่างนี้นะครับพื้นที่ที่มีงานไลน์แมนเงี้ยบางทีเราก็อยากจะลองเปิดแอปไปขับแถวนู้นบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดมันย้ายอย่างเงี้ยต้องรอ6เดือนนะครับก็เลยทำให้แบบเราไม่สามารถขับได้ทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้ทำให้แบบผมเนี่ยอยากทำคอนเทนต์แบบนี้มากเลยนะครับไปขับทั่วประเทศไปลองนะครับเหมือนเราได้ไปเที่ยวนะครับแต่ว่าทุกค่ายนะครับก็ต้องมีเงื่อนไขนี้เกือบทุกค่ายเลยนะครับไม่ใช่แค่ค่ายไลน์แมนนะครับอย่าง Grab ก็ต้องรอ 3-7 วันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในการขอย้ายพื้นที่นะมันไม่สามารถไปเปิดปุ๊บแล้วก็ขับได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วกันนะครับสำหรับทุกค่ายแต่ผมเนี่ยอยากให้แบบเหมือนเปิดฟรีอ่ะแบบไปที่ไหนก็เปิดได้นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับผมนะแต่สำหรับบริษัทเราก็เข้าใจเขาแหละถัดมานะครับหากพบข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับจะถูกระงับบัญชีถาวรโอ้อันนี้ก็อาจจะสำหรับเราส่งมั่วๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับข้อมูลอะไรที่เราจะส่งไม่จริงเนาะเพราะว่าไอที่เขากรอกมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเองนะครับและสุดท้ายนะครับทีมงานจะดำเนินการย้ายให้ภายในระยะเวลา3วันนะครับก็อันนี้น่าจะเป็น3วันทำการนะครับไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์นะก็ถ้าเกิดใครแบบเอ้ยผมเพิ่งย้ายวันศุกร์ทำไมวันจันทร์ยังไม่เปิดเขาไม่ได้นับวันเสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้น่าจะเป็น3วันทำการนะครับเพื่อนๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับแล้วก็เงื่อนไขเบื้องต้นนะครับในการขอย้ายพื้นที่การรับงานรอบที่2นะครับเพื่อนๆเขาเปิดให้ย้ายพื้นที่นะครับตั้งแต่วันที่17เมษายนถึงวันที่30เมษายนนะครับ2564นะครับสำหรับใครที่จะไปดูลิงก์ต้นฉบับนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับส่วนใครจะกรอกแบบฟอร์มเดี๋ยวผมก๊อปทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ต้องไปหาโพสต์หาอะไรให้มันวุ่นวายนะครับผมหามาให้แล้วนะครับก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับสำหรับคนที่อยากจะย้ายนะครับส่วนเงื่อนไขก็มีตามที่ผมบอกเท่านั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเงื่อนไขอันเก่านะครับที่เขาเคยให้ย้ายรอบแรกนะครับคือเพื่อนๆต้องวิ่งครบ30งานนะครับอันนี้ไม่น่ามีนะครับก็อาจจะย้ายได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งวิ่งได้2งาน3งานนะไม่จำเป็นต้องถึง30งานในต่างจังหวัดแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าย้ายได้หรือเปล่านะครับก็วันนี้นะครับผมหนึ่งนะครับมีเรื่องมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับคลิปหน้านะครับคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ lalamove นะครับเขาเปลี่ยนแอปพลิเคชันใหม่แล้วผมยังไม่ได้ไปรีวิวเลยนะครับแล้วก็ 11 12 อย่างที่ผมบอกไปนะครับรอหลังสงกรานต์นะครับก็วันนี้ผมหนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ